สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียม บานติดตายสอง บานเลื่อนสองนะคะ พร้อมเหล็กดัดรางแขวนคู่ค่ะ หน้างานตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นชั้นสองนะคะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากวงกบไม้เดิม ซึ่งหมดอายุการใช้งานแล้ว มีการผุกร่อนนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแบบนะคะ เป็นงานกระจกอลูมิเนียมหน้าต่างนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีเหล็กดัดอยู่ด้านในนะคะ จะเป็นรางแขวนแยกคู่ เลื่อนแยกกลางแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลยสวยๆ เป็นงานอบขาวนะคะ พร้อมมุ้งลวด ถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ แยกการแบบนี้ ลูกค้าเลือกเป็นงานหน้าต่าง กระจกอลูมิเนียม อบขาว กระจกชาดำ ห้า มิล มีอุปกรณ์ล็อก จับฝังล็อกตรงนี้ตรงกลางนะคะ เวลาใช้งานเลื่อนได้ซ้ายขวาแยกกลางไปแบบนี้ ลมเข้าโฟโฟเลยนะคะ รับแสงได้เต็มที่เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกชาดำ ห้า มิล เวลาที่เราเลื่อนปิดตรงกลางนะคะ โดยที่ห้องนี้จะไม่เปิดไฟเลย ข้างนอกจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ว่าข้างในมีทรัพย์สินหรือว่ามีตัวคนอยู่นะคะ เพราะกระจกค่อนข้างเป็นสีดำนะคะ ปิดไปตรงกลางแบบนี้ล็อกได้นะคะ เราล็อกไปแบบนี้ แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ กรณีที่ฉุกเฉิน ไฟไหม้ ปีนออกไปล้างคอมแอร์ชั้นสอง หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมและเหล็กดัดรางแขวนคู่ ช่วยได้นะคะ ช่วยได้เยอะเลย กันโจรได้ กันขโมยได้ แล้ว save ตัวคุณลูกค้าด้วยนะคะ ปีนออกตรงนี้ได้เลย ซึ่งมีหลังคาชั้นหนึ่งรองรับอยู่ ไม่ตกแน่นอนนะคะ เหล็กดัดเลื่อนปิดไปแบบนี้นะคะ มีมือจับให้นะคะ มีหูช้างล็อกกันอีกหนึ่งชั้น มีกุญแจให้ กุญแจล็อกทั้งหมดสามดอกนะคะ เราบิดล็อกไปแบบนี้ หมุน หมุนไปด้านล่าง ล็อกอย่างนี้เลย แน่นหนาค่ะ ทิ้งบ้านไปต่างจังหวัด ไม่อยู่บ้านนานๆ ล็อกสองชั้นไว้ก่อน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใด เป็นงานบ้าน เป็นงานอาคารพาณิชย์ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอจบการรีวิว งานเหล็กดัดรางแขวนคู่ และงานกระจกอลูมิเนียมหน้าต่างบานติดตายสอง บานเลื่อนสอง ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ